มี inbox ถามมานะคะทางทางหน้าเพจนะคะ หรือว่า inbox Facebook มานะคะว่าอ้อมใช้ตัวแอปพลิเคชันไหนนะในการตัดต่อตัววิดีโอที่อยู่ในเพจในเพจทั้งหมดนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยนะคะ ทั้งในเพจแล้วก็ใน YouTube ของอ้อมนะคะ อ้อมใช้ตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KineMaster ค่ะ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ มีทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะคะ ที่สำคัญคือตัวฟรีของตัว KineMaster เนี่ยค่ะ มันตัดต่อได้เลย เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะติดรำคาญนิดนึงว่ามันมีตัวลายน้ำอะค่ะอยู่ข้างๆนะคะ อ้อมก็เลยซื้อแพ็กเกจแบบรายปี ซึ่งตกเดือนละประมาณร้อยหนึ่งร้อยบาท ไม่ถึงด้วยเพราะว่าตอนนั้นอ้อมซื้อแพ็กเกจ หนึ่งพัน บาทต่อปีใช่ไหมคะ ตกเดือนละไม่ถึงร้อย แต่ว่าอ้อมอัดคลิปตลอดมันก็คุ้มอะค่ะ และที่สำคัญคือของแถมที่มันมากับตัวแอปพลิเคชันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงตัวกราฟิกตัวเทคทั้งหมดมันไม่ติดลิขสิทธิ์เอามาใช้ได้เลย ดังนั้นก็เลยอ้อมก็เลยสะดวกที่จะใช้ผ่านตัวแอปพลิเคชันมากกว่านะคะ และความคมชัดนะคะของหน้าหรือของรูปนะคะ อยู่ที่กล้องที่ถ่ายทอดเนาะ กล้องที่บันทึกนั่นแหละค่ะอ่ะ อุปกรณ์นะคะของอ้อมนะคะ มีอะไรบ้างนะ ที่อ้อมทำเนี่ยเพื่อเป็นต้นแบบของหลายๆท่านนะ ที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากมายนะคะ ไม่ได้มีสตูไม่มีห้อง ไม่มีแสงอะไรมากมายนะคะ อ้อมใช้แค่ตัวโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง ก็คือเครื่องที่ใช้อัดเครื่องนี้นะคะ iPhone เจ็ด Plus นะคะ ตัวเก่าๆนั่นแหละนะคะ ไม่ได้ซื้อใหม่ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออ้อมมี MacBook หนึ่งตัวนะคะ อันนี้ทำงานมาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีรุ่นปี สองพันสิบเอ็ดนะคะ เป็น MacBook Pro รุ่น สองพันสิบเอ็ด ซึ่งหนักมากแล้วก็ <laughs> เป็นคุณปู่ละ คุณปู่ MacBook นะคะ แต่ว่าทิ้งกันไม่ลงนะคะ เพราะมันยังใช้งานได้อยู่นะคะ ถ้าใช้ได้อ้อมก็ยังใช้อยู่นะ แล้วก็อ้อมมีตัว iPad อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่ง iPad ตัวนี้ค่ะ อ้อมเอาไว้เขียน เอาไว้เขียนหรือว่าเวลาจอยขึ้นมาอยากจะโชว์หน้าจอจาก iPad ใช้การทำงานจาก iPad อ้อมก็เลยใช้ iPad ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันถนัดกว่าในการเขียนเนาะอ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะในการทำคลิปแต่ละครั้งอะอ้อมใช้ผ่านตัวแอปพลิเคชันอย่างเดียวเลยนะคะ ในคลิปนะคะ ก็จะมีแทรกรูปอย่างนี้ใช่ไหมคะ ปึ้งปึ้งปึ้ง ซึ่งรูปตัวนี้นะคะก็เป็นไฟล์นะคะ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี อะค่ะ ไฟล์ที่มันพื้นหลังเป็น transparent นะคะ แบบไม่มีพื้นหลังเนาะ อ้อมก็เลยเวลาเอามาแทรกค่ะ มันก็สามารถวางรูปได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออ้อมทำ PowerPoint ใช่ไหมคะ อ้อมก็เซฟไฟล์ PowerPoint แต่ละเพจอะค่ะ เป็นรูป ก็คือเวลาแทรกก็แทรก อย่างเช่นสไลด์นี้นะคะ มันก็ปึ้งขึ้นมา <laughs> ก็คือการ insert รูปเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็อันไหนที่เป็นเรื่องการสอนนะคะ อ้อมก็บันทึกหน้าจอจากโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เอามาแทรกข้างๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือหน้าจอการสอน อ่า คราวนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าไอแอปตัวนี้มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาสอนการติดตั้งแล้วก็สอนฟังก์ชันการใช้งานว่ามันใช้งานอะไรได้นะคะ เบื้องต้นให้เนาะเผื่อท่านไหนสนใจอยากเอาไปลองเล่นลองอัดดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคืออ้อมเปิดคอร์สสอนนะคะสำหรับมือใหม่ที่จะหัดตัดต่อวิดีโอนะคะ ซึ่งจะสร้างเพจสร้าง YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ สอนเฉพาะมือใหม่นะคะ แล้วก็สอนแบบเดี่ยวนะคะ ไม่มีเข้ามาเรียนแบบออนไลน์เป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเรียนเนื้อหาออนไลน์ไม่มีนะคะ สอนแบบจับมือทำ เพราะฉะนั้นก็เลยรับเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่เท่านั้นนะคะ แล้วก็เรียนแบบออนไลน์ผ่านกันเนี้ย แล้วก็ช่วยกันเรียนไปเรื่อยๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าไอตัวแอป KineMaster เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันมันน่าใช้แค่ไหนนะ แต่คลิปนี้ยังไม่สอนการใช้งานนะคะ บอกสอนให้ดูเฉยๆว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันง่ายยังไงนะคะ แอปที่อ้อมใช้นะคะ ชื่อว่า KineMaster นะคะ เป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ ตัวโลโก้ของแอปนะคะ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ สามารถโหลดมาได้เลยนะคะ ตัวแอปเนี่ยไม่หนัก มันจะมาหนักตอนที่เราเอาวิดีโอมาใส่ทำตัดต่อนั่นแหละนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ มันใช้งานยังไงได้บ้างเบื้องต้นเนาะ อ่าพอเปิดแอปขึ้นมานะคะ มันก็จะเห็นฝั่งเมนอ่าเมนูมันจะมีสองฝั่งซ้ายกับขวานะคะ ฝั่งขวาเนี่ยก็คือตัววิดีโอที่อ้อมตัดต่อทั้งหมดนั่นแหละนะคะ ที่ลงไปในตัวของเพจนะคะ แล้วก็ YouTube นะ สังเกตว่าเนี่ยทุกตัวเลยอ้อมใช้ตัวนี้ตัดต่อทั้งหมดนะคะ แล้วก็วิดีโอบางอันก็สั้นก็ยาวนะคะอันนี้คือความยาวของวิดีโอที่ใช้ตัดต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับเครื่องนะว่าเรามีความจุมากน้อยแค่ไหนนะคะ บางคนก็คือพอตัดต่อเสร็จแล้วก็ลบทิ้งก็ได้มันจะได้ไม่หนักเครื่องนะคะอ่ะแล้วมาดูนะคะวิธีการทำงานนะคะ เบื้องต้นนะ อันนี้แนะนำให้ดูเฉยๆนะคะอ่าเราเพิ่มเราเลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาวิดีโอไซส์ไหนนะคะ สมมุติอ้อมเลือกไซส์หนึ่งต่อหนึ่ง มาถึงนะคะ มันจะมีแถบข้างล่างนะคะ ดำๆอ่ะเราก็แทรกวิดีโอที่เราต้องการตัดต่อเข้าไปนะคะ อันนี้ไม่ได้สอนใช้งานนะทำให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะว่าตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอแทรกวิดีโอลงไปปุ๊บนะคะ นี่วิดีโอเราก็จะอยู่บนนี้ละอ่าแล้วแต่นะวิดีโอสั้นยาวต่างกันนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะตัดต่อวิดีโอ สมมติว่าส่วนข้างหน้าไม่เอาอ่ะยังเซตผมไม่เสร็จนะอ่ะถึงขนาดนี้ไม่เอานะคะ คลิกที่วิดีโอมันมีกรรไกรนะคะ สามารถตัดตรงหัวออกก็ได้ ท้ายออกก็ได้นะคะ หรือจะตัดแบ่งอย่างนี้ก็ได้ แบ่งครึ่งคลิปอ่าสมมติว่าไม่เอาหัวนะคะ อ้อมก็เนี่ยมันมีถังขยะ delete หัวทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็เริ่มเลย อ่า เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้ค่ะ ตัววิดีโอเราอะค่ะ สามารถที่จะย่อขยายได้นะนี่ เมื่อกี้ตัวมันเล็กไปเนาะ เอาให้เต็มกรอบสี่เหลี่ยมเลยก็ได้นะคะ หรือข้างบนอ้อมจะเว้นไว้ เอาไว้เขียนหัวข้อ นี่เว้นข้างบนไว้ เอาไว้เขียนหัวข้อก็ได้นะคะ แบบที่เราเห็นใน Facebook นะ ที่เขาชอบมีหัวข้อข้างบน มีซับไตเติลข้างล่างนะคะ ทำได้หมดเลยในแอปนี้นะ อ่ะ โอเค เมื่อกี้แทรกวิดีโอตัดวิดีโอแล้วนะ คราวนี้แทรกตัวอักษรนะคะ ใส่ตัวอักษรเลย อ่า เอาใส่เป็น kinemaster ก่อนแล้วกัน อ่ะ เลื่อนได้นะ ตัวอักษรเนี่ย เอาไปซ้ายไปขวาได้นะคะ ย่อขยายได้ อ่า เอาขยายนิดนึง เปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ สมมุติไม่ถูกใจฟอนต์ มีทั้งไทยทั้งอังกฤษ มีหลายภาษานะ อ่า ปึ้ง เปลี่ยนฟอนต์แล้ว เปลี่ยนสีก็ได้ ยังไม่พอนะคะ ใส่พวกเส้นขอบให้สีก็ได้นะคะ เดี๋ยวอ้อมใส่ขอบสีขาว นี่ อันนี้ทำให้ดูเร็วๆนะคะ อ่า โอเค เรียบร้อย ใส่แอนิเมชันได้ด้วยนะคะ จะป๊อปปึ้งขึ้นมา จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะคะ ได้หมดนะคะ อ่า ขยายมันให้เต็มวิดีโอเลยก็ได้ นี่ มันก็จะยาวติดกับวิดีโอไปเรื่อยๆนะคะ อ่า แทรกวิดีโอ แทรกเทคแล้วนะคะ คราวนี้เห็นว่าอ้อมแทรกรูปด้วยใช่ไหมคะ รูปเนี่ยก็เป็นรูปทั้งเป็นพวกรูปโลโก้ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ไฟล์ JPEG ธรรมดาได้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวลองแทรกพวกโลโก้ที่เป็นไฟล์ พี เอ็น จี ก่อนนะ อ่ะ insert แล้วอ้อมก็เลือกแทรกเลย เลือกรูปภาพนะคะ อ่ะ สมมุติ นี่ แทรกมาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ อ่ะ ไว้มุมนี้ เอาไว้มุมหนึ่ง มันย่อขยายเลื่อนได้นะคะ ใส่แอนิเมชันได้ นี่ คราวนี้มาดูแทรกรูปที่อ้อมเซฟไฟล์มาจากเซฟสไลด์ PowerPoint ออกมาเป็นไฟล์รูปนะคะ เวลาอธิบายไปเนาะ เราก็ขึ้นสไลด์ PowerPoint ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการมาแทรกสไลด์ PowerPoint ที่หลังนะคะ ไม่ใช่การอัดบันทึกหน้าจอนะ อันนี้มาแทรกเองต่างหากนะคะ อันนี้ได้มาละ อ่า เอาสไลด์ PowerPoint อยู่ด้านข้างนี่ ก็มาละ อ่า ลองดู
ดูเป็นตัวนะคะของตัวที่เป็น วันนี้มาดูตัวบันทึกหน้าจอตัวนะคะที่
ปึ้ง อ่า สไลด์ PowerPoint มาค่ะ ปึ้ง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแทรกได้หมดเลยนะคะ ได้อะไรมั่งเนี่ย วิดีโอ ได้เทคนะคะ ได้รูปนะคะ ก็ครบเลย แล้วก็ที่สำคัญคือ ไอตัวแอปตัวนี้นะคะ มันมีพวกแอนิเมชันนะคะ มีเพลงให้นะคะ ลองดูที่ร้าน นี่ เพลงมีให้ เอาไปใช้ได้เลยถูกลิขสิทธิ์แล้วด้วยนะคะ มี Sound Effect ให้ อันนี้ในกรณีมันจะมีพรีเมียมกับฟรีนะคะ ของฟรีเนี่ยก็ลองเลือกดู เนี่ย เนี่ย อ่ะ มีตัวสติกเกอร์ให้นะคะ ไม่ว่าเราจะเอาแบบฟื้ฟ้าฟื้หวา มีคลิกเมาส์ให้ด้วยนี่นะ สมมติใครสอนการใช้งานนี่ เอาเมาส์คลิกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเนี้ยมันแจกฟรีไงคะ แล้วก็บางอันฟรี บางอันเสียเงินนะคะ แต่ว่าอ้อมซื้อแบบเสียเงินมันก็ถ้าคำนวณแล้วนะคะ อ้อมใช้ตัดต่อตลอดเลย ไม่ได้ใช้โปรแกรมในคอมพิวเตอร์เลยอ่ะ มันก็สะดวกสบายแล้วก็ไม่แพงนะ ไม่แพง ไม่แพงด้วยเดือนละไม่ถึงร้อยนะคะ มีตัว transition ด้วย ระหว่าง อ่า เปลี่ยนจากอีกหน้าวิดีโอนึงไปอีกหน้าวิดีโอนึง เห็นไหมคะ อ่า แล้วก็มีตัว เอฟเฟกต์นะคะ เห็นไหมคะ ก็คือถ้าใครจะเป็นสายยูทูบเบอร์นะคะ อันนี้ก็ครอบคลุมนะ ใช้งานได้ดีเลย แล้วก็ง่ายด้วยนะคะ ไม่ต้องไปเรียนโปรแกรมตัดต่ออะไรที่มันแบบซับซ้อนนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ปิ๊งปิ๊งจริงๆนะคะ อ่ะ แล้วมาดูอันสุดท้ายนะคะ เราเซฟไฟล์ออกมานะคะ งานที่เซฟเนี่ยมันได้ถึงระดับ โฟร์ เค เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราถ่ายวิดีโอออกมาวิดีโอเราความละเอียดขนาดไหนนะคะ แต่ตัวแอปเนี่ยมันได้ถึงระดับ โฟร์ เค เลย ถ้าเป็น อ่า อัพขึ้น YouTube Facebook ก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะคะ แล้วก็แค่ค่าตรงกลางเนี่ย พอดีพอดีเนี่ยมันก็โอเคแล้วนะ หรือว่าจะเลื่อนให้สุดคุณภาพสูงอะไรก็ได้นะคะ แล้วข้างล่างมันจะบอกด้วยนะว่า เอ่อ ไฟล์นี้มันใหญ่เท่าไหน แล้วพอกด Export ปุ๊บมันก็จะทำการ Export ให้นะคะ เราก็จะได้ตัวไฟล์วิดีโอออกมานะคะ เพื่อเอามาส่งให้เด็กดู เอามาลงเพจ Facebook เอามาขึ้น YouTube ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือรอมัน Export แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวอ้อม เพลย์ให้ดูนะว่าไฟล์ที่เราทำเมื่อกี้มันออกมาหน้าตาไง นี่พอมันมาเสร็จแล้วมันเซฟลงเครื่องเลยนะคะ เราสามารถเอานิ้วจิ้ม
วันนี้มาดูกันอีกตัวหนึ่งนะคะของตัวที่เป็น
อ่าเห็นไหมมาแล้วเนี่ย
วันนี้มาดูตัวบันทึกหน้าจออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่อ้อมอยากจะมาแนะนำค่ะ
เห็นไหมคะ ซึ่งมันก็ไม่มีปัญหานะ โปรแกรมนี้ ค่อนข้างเสถียรเลยนะคะ แล้วก็ใช้งานไม่ยากนะคะ เหมาะกับมือใหม่จริงๆนะคะ ก็คือแนะนำไว้เลยนะคะว่าหลายๆท่านที่ถามมาอ้อมใช้อะไรตัดต่อนะ ใช้แอปนี้แอปเดียวเลยนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า เป็นยังไงบ้างคะ แอปที่แนะนำไปนะคะ ถ้าสนใจนะคลิปล่างๆนะคะ ของอ้อมนะ มีสอนการใช้งานตัวแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่นะคะ ก็ลองไปลองเล่นดูลองใช้ดูนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าติดปัญหาตรงไหนนะคะ เราอยากให้สอนตรงหัวข้อไหนของแอปนะ บอกได้เลย เดี๋ยวอ้อมทำคลิปสอนให้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ